สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เสริมสร้างพลังงานจิตใจของเราให้เข้มแข็งนะคะ มีพลังงานที่ดีๆในทุกๆวันเนาะ และขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สมัครเข้ามาเป็น member ของเรานะคะ ทางช่องเปิด member แล้วขั้นต่ำห้าสิบบาทนะคะ มาเป็นเพื่อนกันตรงนี้จะมี stream สด แล้วก็เล่นเกม แล้วก็จับไพ่ให้ท่านละหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ถ้าสมาชิกยังไม่เยอะจับให้ครบทุกคนแน่นอนนะคะ ถ้าสมาชิกเยอะมากก็จะมีการทายแล้วก็การสุ่มจับให้นะคะ โอเค topic ของเราเช้าวันนี้นะคะ เราจะมาดูซิว่าก่อนปีใหม่นี้นะคะ ใครจะมาขอคุณแต่งงานนะคะ ทุกคนกับสามภาพ หนึ่ง สอง สาม ทำสมาธิให้นิ่งเลือกภาพที่หนึ่งนะคะ โฟกัส ภาพที่สอง ภาพที่สาม ก่อนปีใหม่นี้ใครจะมาขอคุณแต่งงานนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราเนาะ ก่อนปีใหม่นี้ใครจะมาขอคุณแต่งงานนะคะ เรามาดูซิ topic เช้านี้ ขอพลังงานนะคะ แห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ ก่อนปีใหม่นี้ใครจะมาขอคุณแต่งงาน หาไม้เท้า หกดาบ อืม เป็นคนที่จะอยู่เคียงข้างเคียงคู่กับคุณเนี่ยแหละค่ะ เป็นอัศวินถ้วย เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ King of Cups อื เป็นธาตุน้ำค่ะ ราชาถ้วยธาตุน้ำนะคะ ราชาถ้วยธาตุน้ำ King of Cups เขาเป็นผู้ใหญ่ นะคะ อบอุ่นจิตใจดี ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์ ดูเป็นคนอ่อนหวาน อ่อนโยน sensitive นะคะ เป็นคนมีเหตุผลและอารมณ์ควบคู่กันไป นิ่งๆเงียบๆ คือเป็นคนน่ารักนะคะ ถ้าคุณจะถ้าคุณเจอ ธาตุน้ำคุณจะรู้สึกว่าเขาน่ารัก เขามีเสน่ห์ เขาดึงดูด เขาขี้เล่น เขาโรแมนติก เขาแบบ พูดจานะคะ พูดจาดี และเป็นคนที่พูดจา น่ารัก ทักษะในการพูด คนเข้าหาเขาเยอะ เพราะว่าเขารู้สึกเป็นคนที่แบบให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีนะคะ เป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำนะคะ ห้าไม้เท้า Six of Six of Swords นะคะ หกดาบ แล้วก็อัศวินถ้วย หนึ่งดาบ คนคนนี้จะเข้ามาชัดเจนกับคุณค่ะ ห้าไม้เท้ามันเหมือนกับว่า เรื่องราวที่ไม่เข้าใจนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องราวที่ไม่เข้าใจ หกดาบมันยังไม่จบ เหมือนกับว่าคนคนนี้จะเข้ามาติดต่อสื่อสารกับคุณ เพื่อเคลียร์ปัญหาเรื่องราวต่างๆ หกดาบคือเขาอยากเดินทางมาหาคุณ เขาอยากร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณนะคะ เห็นไหมคะว่า เขาขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ให้คุณกับลูกอยู่บนรถ เพื่อที่จะฝ่าอุปสรรคหกดาบที่มันขวางอยู่ตรงนี้ นั่นคือการร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน แม้ยามลำบากยากเข็ญนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากเข้ามาจีบคุณค่ะ อัศวินถ้วยอยากเข้ามาจีบ อยากเข้ามาแสดงความรัก อยากเข้ามาคุยหนึ่งดาบ การติดต่อสื่อสาร การพูดคุย การเข้ามาชัดเจนในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากเข้ามาเคลียร์ปัญหาระหว่างคุณกับเขา คุณอาจจะเจอกับเขาแล้วก็ได้ ห้าไม้เท้านะคะ ถ้าคุณยังไม่เจอกับใคร คุณจะได้เจอใครที่แบบรู้สึกเป็น เป็นธาตุน้ำ เขาจะรู้สึกว่ามีความที่ คิดตีกับตัวเอง สับสน ซับซ้อน แล้วก็ตีกับตัวเองนะคะ เป็นคนที่คิดแล้วก็มีเหตุผลแล้วก็อารมณ์ควบคู่กันไป เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะทำอะไรต้องคิดกับตัวเองให้หนักมากๆ เหมือนกับป้าเป็นคนที่แบบ ตีกับความคิดความรู้สึกของตัวเองมากๆนะคะ หกดาบคนคนนี้หนักแน่นไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดนะคะ คือพร้อมลุยกับอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะที่จะเข้ามาจีบคุณนั่นเอง อัศวินถ้วย เข้ามาจีบเข้ามาแสดงความรัก เขาจะมาเข้ามาแสดงความรักกับคุณ เข้ามาสารภาพรักกับคุณนั่นเองนะคะ คนกองที่หนึ่ง และก็หนึ่งดาบ การติดต่อสื่อสาร คุณอาจจะได้คุยกับเขาทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ แล้วก็ได้มาเจอกัน แล้วก็ได้มาพูดคุยกันนะคะ ขยับสถานะความสัมพันธ์ ใครที่รู้สึกว่าได้เจอแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ ให้ออกมานะคะ ให้เราได้รู้สึกว่า อะไรจริง อะไรไม่จริง อะไรใช่ อะไรไม่ใช่นะคะ นี่แหละค่ะ topic ของเราก่อนปีใหม่นี้ใครจะ มาขอคุณแต่งงานนะคะ King of Cups คนนี้นี่เองนะ Release your ex ค่ะ ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆออกไปนะคะ You deserve love คุณน่ารัก คุณคู่ควรที่จะได้รับความรัก Heart to heart conversation นะคะ คุณจะสื่อสารและสัมผัสกับเขาได้ด้วยหัวใจนะคะ ด้วยความรู้สึกของคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้น คนคนนี้จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ เข้ามาจีบคุณ เข้ามาติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ ใครที่รู้สึกว่า รอคอยอะไรก็ค่อยดู ค่อยเป็นค่อยไป step by step นะคะ นี่คือ topic ของเราก่อนปีใหม่นี้ใครจะเข้ามาขอคุณแต่งงานนะคะธาตุน้ำนี่เองนะคะ จะเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยเคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา หรือถ้ายังไม่เจอเลยจะได้เจอใครที่เป็นธาตุน้ำก็ได้นะคะ และนั่นแหละคุณจะ say yes หรือ say no คุณก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ดีนะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับชีวิตและก็ช่วงจังหวะ ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคน จะไม่เท่ากัน จะไม่เหมือนกันในช่วงของ timing นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ฟังไว้เป็นพลังงานอะไรดีๆวันนี้นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ topic ของเราเช้านี้ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ สองนะคะ กับ topic ของเราเช้าวันนี้เนาะ ก่อนปีใหม่ ก่อนปีใหม่นี้ใครจะมาขอคุณแต่งงาน เดี๋ยวเรามาดูสิคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สอง มาแล้วนะคะ สิบดาบ The High Priestess อ๋อไม่ใช่ Nine of Pentacles ค่ะ เก้าเหรียญ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงไปแล้วนะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจนะ คุณเป็นคนที่คุณเป็นเก้าเหรียญค่ะ คุณมีพร้อมทุกอย่าง หน้าที่การงาน การเงินนะคะ มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งในตัวตนของตัวเองมากๆเลยนะคะ สิบดาบ นะคะ อย่างที่บอกว่าความเจ็บปวดเสียใจ ความทุกข์อะค่ะ มันจบลงไปแล้ว เพราะคุณเป็นเก้าเหรียญ คุณเป็นคนที่ร่ำรวย มั่งคั่งในตัวตนของตัวเอง มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน สามารถ support ดูแลตัวเองได้ สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ สามารถอยู่เป็นโสดได้ ถ้าใครทำให้คุณเสียใจร้องไห้นะคะ คุณอาจจะตัดจบจากอะไรมาที่มัน มันไม่เคลียร์ มันไม่ใช่ คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นคนสวย เซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์ น่ารัก เป็นคนดี และเป็นคนที่มี sense สัมผัสที่ดีด้วย สองไม้เท้า คุณจะได้พบเจอกับใครที่เป็นคนแดนไกลนะคะ สามถ้วย อาจจะเป็นเพื่อนแนะนำ หรือในสังคมในปาร์ตี้นะคะ แล้วก็ได้เจอกัน นะคะ เด็กถือไม้เท้า มันจะเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ที่คุณจะรู้สึกว่ามันตื่นเต้น มันมีความสุขมาก เพราะมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ใน ก่อนปีใหม่นี้นะคะ เพราะว่า topic ของเราก่อนปีใหม่นี้เนาะ เพราะฉะนั้น คุณจะได้พบเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ ที่เป็นอะไรที่มีความแตกต่างจากคุณแหละ เพราะว่าเป็นสองไม้เท้า แดนไกล คนนี้จริงจังมากๆ เพราะเขาจะมองอนาคตนะคะ เขาจะมองอนาคตแล้วก็มีแพลนวางแผนในเรื่องของอนาคตได้ดีมากๆ และเป็นคนจริงจังด้วย เห็นไหมคะ แดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ สามถ้วย เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุข นะคะ มีความสุขแล้วก็ มั่นใจมากๆ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณอาจจะเจอเขา ในงานปาร์ตี้อะไรอย่างที่บอกนะคะ และเขาจะทำให้คุณมีช่วงเวลาแห่งความสุข สามารถที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ได้ เด็กถือไม้เท้า เป็นอะไรที่ เป็น passion ภายในจิตใจนะคะ ที่ต้องการเริ่มต้นในความสัมพันธ์ คือพอเจอกันแล้วก็รู้สึก spark พอเจอกันแล้วก็รู้สึกว่าจุดไฟซึ่งกันและกัน มันมีเคมีที่เข้ากัน มีอะไรที่สามารถที่จะรู้สึกว่าชื่นชอบซึ่งกันและกัน แล้วก็เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ได้ เพราะฉะนั้นก่อนปีใหม่นี้คุณจะมีช่วงเวลาแห่งความสุขและช่วงเวลาดีๆ ที่คุณจะได้เจอกับใครคนใหม่นะคะ ที่จะเข้ามา ในทาง งานปาร์ตี้ หรือว่าเดินทางไปไหนแล้วคุณได้เจอ หรือเพื่อนแนะนำนะคะ หรือว่าอยู่ที่ทำงานอะไรแบบนี้นะ จะมีความสุขช่วงเวลาดีๆ ที่ moment ที่แบบคุณอาจจะรู้สึกว่า มันเป็น moment แปลกๆที่คุณ มีความสุขมากๆ แล้วเขาเข้ามานะคะ ทำให้แบบคุณได้ฉุกคิดว่า เอ๊ะ อะไรนะ อะไรแบบนี้นะคะ คนคนนี้หรอที่เขา เขาอาจจะแอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะ attraction ค่ะ คุณกับเขาจะมีแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ อย่างที่บอก มันจะรู้สึกว่า spark ตั้งแต่ครั้งแรก รู้สึกว่าชื่นชอบตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ เหมือนเคมีเข้ากันตั้งแต่ครั้งแรก แล้วก็มันจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันจะไปอย่าง อย่าง อย่างมีความสุข อย่างแบบเป็นวัยรุ่นที่เรารู้สึกว่าชื่นชอบกันและกัน แล้วก็ยิ้มให้กันและกันตลอดเวลา แล้วก็อยากเข้าหากันอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นมันเป็นพื้นฐานที่ดีของความสัมพันธ์ครั้งแรกค่ะ คุณจะเจอความ ความรู้สึกของความสัมพันธ์ที่ มัน มีแรงดึงดูดมากๆ มันเคมีที่เข้ากัน แล้วมันจะไม่สิ้นสุดในเรื่องของ ของ เคมีที่เข้ากัน อืม อย่างที่บอก คุณกับเขาจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน แล้วก็เคมีที่เข้ากัน มันจะจูนกันติดตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอค่ะ มันจะรู้สึกว่าปรารถนาซึ่งกันและกันมากๆเลย พอปรารถนา พอจูนกันติดปุ๊บ มันจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปแบบ step by step เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีไม่ต้องรีบนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ They are strong มันจะเป็นความรักที่เป็นเคมีที่หนักแน่นและก็เข้มแข็ง เพราะเมื่อไหร่คนสองคนเจอกันแล้ว แล้วมีความสุขกันแล้วตั้งแต่ครั้งแรก มันจะเป็น มันจะเป็นเคมีที่เข้ากัน แล้วก็หนักแน่นเข้มแข็งเพื่อที่จะเดินหน้าสู่สเต็ปต่อไปในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นออกมาเป็นพลังงานของ อ่า แรงดึงดูด แล้วก็เคมีที่เข้ากัน แล้วก็ไม่สิ้นสุดจริงๆนะคะ มันจะไม่สิ้นสุดต่อ They're not enough นะคะ attraction or chemistry มันจะไปต่อเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีมันจะมีแรงดึงดูด แล้วก็แรงปรารถนา มันจะไปต่อเรื่อยๆ step by step นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ เพราะฉะนั้น ก่อนปีใหม่นี้นะคะ ใครจะเข้ามาขอคุณแต่งงานนะคะ คุณจะพบความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ คุณจะพบเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะ มีเคมีที่เข้ากันแรงดึงดูดเข้าหากัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กัน step by step นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก่อน ก่อนปีใหม่นี้นะคะ และคนคนนี้จะต้องเข้ามาฝ่าฟันอุปสรรคตัวตนคุณให้ได้ เพราะว่าคุณเป็นเก้าเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่แบบสวยเฉิดฉาย เลอค่าแล้วก็งดงามมากๆ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะต้องเป็นคนที่เท่าเทียมกันกับคุณแน่นอนค่ะ แล้วก็อาจจะคุณวุฒิวัยที่สูงกว่ากัน แต่มีอะไรที่ลงตัว แล้วก็ละมุน แล้วก็เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ได้แบบโฟลว์แบบมีความสุข เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะคะ คุณสวย you awesome นะคะ คุณสวย คุณเจ๋ง คุณ คุณเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถนะคะ คุณเก่งแล้วคุณเป็นคนดีมากๆ คุณ perfect มากๆ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอสิ่งที่ดีและสิ่งที่มีค่า เพราะฉะนั้นก่อนปีใหม่นี้คุณจะได้เจอใครที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณครั้งใหม่นะคะ ที่มีแต่ความ คืออะไรอะ ความแรงดึงดูด ความปรารถนานะคะ แรงที่เคมีได้เข้ากัน รู้สึกว่าจูนกันติด แล้วพัฒนาไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ คนกองที่สองนะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเจอความสัมพันธ์แบบนี้ที่มีความสุข แล้วก็แรงปรารถนาเข้าหากัน แล้วก็เดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ของการแต่งงานเร็วๆนะคะ ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ฝากไว้เป็นพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ เช้าวันนี้ ก่อนปีใหม่นี้ใครจะมาขอคุณแต่งงานดูซิ ไพ่จะออกมาบอกว่าอะไรนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สามค่ะ ก่อนปีใหม่นี้ใครจะมาขอคนกองที่สามแต่งงานคะ ออกมาแล้วนะคะ เก้าถ้วย เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่าง หน้าที่การงานการเงินนะคะ เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองคนคนนี้ เป็นคนที่แฮปปี้กับชีวิตโสดนะคะ โสดมากๆเลย มีเสน่ห์ friendly อาจจะดูคาสโนวา คาสโนวี แต่เขาเป็นคนที่แบบอยู่ได้กับตัวเองได้อะค่ะ พึ่งพาตัวเองได้ enjoy กับชีวิตโสดมากๆ อัธยาศัยดี friendly ดูดี มีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็ขาดแต่งงานก็คือ ขาด เอ่อ หนึ่งถ้วยก็คือการแต่งงานนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสิบถ้วยนะคะ เก้าถ้วย คุณจะได้พบเจอกับใครที่เป็นคนที่แบบ friendly โรแมนติกนะคะ มีเคราแต่งตัวไลฟ์สไตล์ทันสมัยนะคะ ไม่แก่นะคะ ถ้าอายุมากกว่าคุณก็จะไม่แก่เลยนะคะ ดูสมวัยมากๆ The High Priestess เขาจะเป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหา มีเซนส์สัมผัสด้วยนะคะ คือเขาสามารถดูคนออกนะคะ ดูคนออกดูสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างออก เป็นคนที่เก่ง เก่งแก่นโลกนะคะ อะไรแบบนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดี เป็นคน เป็นคน เอ่อ มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีแรงปรารถนาแรงดึงดูดนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ สี่ไม้เท้าการแต่งงานหนึ่งถ้วย สามถ้วย โอ้โห ไพ่สวยงามมากๆค่ะ คนคนนี้เขารอ เขาคาดหวังในเรื่องของการแต่งงานแหละนะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกแบบจริงจังมากเท่าไหร่ เพราะว่าเขารู้สึกว่า เขาอาจจะภายนอกลุคเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่จริงจังในเรื่องของการแต่งงาน หรือว่าไม่ได้มองหาแต่งงานแบบมีความสัมพันธ์ที่ซีเรียส แต่ภายในใจของเขาเขาต้องการแต่งงานค่ะ เพราะว่าเขามีพร้อมทุกอย่างแล้ว เขาขาดแต่งงาน เขาขาดอีกหนึ่งถ้วยคือการแต่งงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นเขามองหาความแต่งการแต่งงานที่จริงจังจริงๆ เพราะภายในใจของเขาอะค่ะ อยากแต่งงานแล้วก็อยากมีความสุขในเรื่องราวของความรัก และสี่ไม้เท้า เขาพบเจอกับคุณครั้งแรก เขาจะรู้สึกเลยว่าคุณคือเจ้าสาวของเขา เห็นไหมคะ เขาจะ เขาจะมองคนออก มองทุกสิ่งทุกอย่างทะลุปลุกโปร่งหมดเลย เพราะว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะคนคนนี้นะคะ ผ่านการใช้ชีวิตแบบสมบุกสมบันมากๆ ผ่านเจอคนเยอะมากมายในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นเขาจะดูคุณออกตั้งแต่ครั้งแรกว่าคุณคือเจ้าสาวของเขา ครั้งแรกที่คุณกับเขาได้เจอกันนะคะ เขาจะรู้สึกว่าตกหลุมรักคุณมากๆ เพราะคุณจะเป็นเหมือน The High Priestess เลย เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเป็นผู้นำ เลอค่างดงามนะคะ เป็นคนเหมือนมีเวทมนต์ มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามากๆ และเขาจะค้นหา เขาอยากค้นหาตัวตนของคุณ แต่ครั้งแรกที่เขาได้เจอคุณ เขาจะรู้สึกแล้วว่าคุณคือคน คุณคือคนที่ใช่ของเขา คือเจ้าสาวของเขานะคะ และมันจะเป็นหนึ่งถ้วยค่ะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบมีความสุขมากๆ การเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบ จับต้องได้จริงๆนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาขอคุณแต่งงานจริงๆค่ะ เพราะว่าเป็นสี่ไม้เท้าหนึ่งถ้วยแล้วก็สามถ้วย แล้วก็คุณอาจจะได้เจอกับเขาผ่านเพื่อนแนะนำไปงานปาร์ตี้ได้เจอกันนะคะ อยู่ในที่ทำงานหรือว่าอะไรต่างๆที่มีเพื่อนนะคะ เกี่ยวโยงด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ และหนึ่งถ้วยเป็นอะไรที่เกิดขึ้นจริงค่ะ มันจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงสัมผัสและจับต้องได้จริงๆ เป็นอะไรที่มีความสุข คุณจะได้มีความสุขมากๆเลย โมเมนต์แห่งความสุขการได้เฉลิมฉลองนะคะ สามถ้วยการได้เฉลิมฉลอง และก็สี่ไม้เท้าได้สร้างครอบครัวนะคะ ได้เริ่มต้นใหม่กับโมเมนต์แห่งงานวิวาห์ การเข้ามาขอคุณแต่งงานก่อนปีใหม่นี้นะคะ แล้วก็พลังงานห้าใบ มันเป็นพลังงานสื่อถึง คนคนนี้รอคอยอย่างจริงจังที่จะได้เข้ามาขอคุณแต่งงานเก้าถ้วย เขามีทุกอย่างพร้อมนะคะ อย่างที่บอกหน้าที่การงานการเงิน อาจจะเป็นระดับผู้นำก็ได้ ระดับผู้บริหารก็ได้ค่ะ เพราะเขาเป็นคนที่แบบ มีความสุขกับตัวเองและ enjoy กับตัวเองมากๆ ทันสมัยนะคะ บอกเลยว่าแต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดูไม่แก่ดูสมวัย ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ คนคนนี้นะ และเป็นคนที่เก่งฉลาดมีความสามารถด้วยนะคะ เก้าถ้วย แล้วก็ ไพ่สวยงามมากๆ คนคนนี้ค่ะ เขาจะเข้ามาขอคุณแต่งงานนะคะ โดดเด่นมากก็คือเก้าถ้วยของเขานี่แหละค่ะ แฮปปี้กับชีวิตโสด อาจจะดูคาสโนวาคอสโนวีแต่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เขาสามารถ support ดูแลคุณได้ เพราะเขามีทุกอย่างพร้อมแล้ว เพราะฉะนั้น เขาจะรู้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอว่าคุณคือเจ้าสาว และเขาจะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด จะเข้ามาขอคุณแต่งงานอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ คุณจะได้พบเจอกับคนคนนี้ แล้วความสัมพันธ์มันจะค่อยเป็นค่อยไป step by step เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะคะทุกคนนะ engagement คุณจะได้มั่นหมายด้วยค่ะกับคนคนนี้นะ เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกว่าโรแมนติกอะค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวตนของเขาอะโรแมนติก เป็นคนที่แบบขี้เล่นน่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ คุณจะรู้สึกว่าเขายิ้มให้คุณแบบ เอ่อ รอยใบหน้าของเขาเปื้อนยิ้มอยู่ตลอดเวลา เวลาที่คุณอยู่กับเขาแล้วคุณจะมีความสุขมาก เขาจะทำให้คุณเป็นตัวตนของตัวเองนะคะ ฮันนีมูนนะคะ ได้มั่นหมายได้แต่งงานแล้วก็ได้ฮันนีมูนเหรอคะเนี่ย โอ้ดีจังเลยนะ Playfulness คุณจะได้มั่นหมายค่ะ ได้แต่งงาน ได้มีช่วงเวลาดีๆแห่งความสุข และก็จะได้มีความรักความโรแมนติกที่แบบออกมาจากจิตวิญญาณ ออกมาจากความรู้สึกในใจของคุณจริงๆ คุณจะประทับใจมากๆ เขาจะทำให้คุณประทับใจทุกช่วงเวลาแห่งโมเมนต์ในความสัมพันธ์เลยนะคะ เพราะฉะนั้น your purpose enjoy นะคะ จง enjoy กับเป้าหมาย แล้วก็มีความสุขกับเป้าหมายของเรานะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการอยากให้มันเป็นไป และ enjoy กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการอยากให้มันประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความสุขกับตัวตนของเราก่อน ฟังไว้เป็นพลังงานที่ดีๆในเช้าวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆวันนี้นะคะ ก่อนปีใหม่นี้ใครจะ มาขอคุณแต่งงานนะคะ คนกองที่สาม ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ